สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เปิดสระนะคะ คือ
ใช่ <laughs> เราก็จะหาอะไรสนุกๆเล่นกันใช่ไหมน้องเฟิร์น
ใช่
น้องเฟิร์นเคยเห็นไอในงานแบบพวกงานวัดไหมเขามีรู้จักเกมสาวเคยเห็นสาวน้อยตกน้ำไหม
วันนี้เราเป่าสระ เคยที่สวนสยาม
ที่สวนสยามใช่ไหม
มั้ง
วันนี้เรามีสาวน้อยคนเดียวตกน้ำไปแล้ว
เคยสิ
ก็เลย
หืม
หาอย่างอื่นมาตกน้ำแทนเราเล่นเกมนี้ไหมน้องเฟิร์น เป็ดน้อยตกน้ำ
อื
อ่ากติกาคือ
ม โยนบอลให้โดนเป็ดหน่อย
ใช่ เราจะโยนบอลให้โดนเป็ดผู้โชคดี ดูว่าใครจะทำให้เป็ดจมน้ำได้มากกว่ากันโอเคไหมครับ
เราจะสลับกันใครเริ่มก่อนคะ
ไม่ลง โอ้ย
ไปไกลเลยค่ะ
ไปไกลมาก โอ้โหเฟิร์นแม่นมาก เฮ้ย ดูซิว่า โอ้โห เกมแรกเฟิร์นชนะเฟิร์น
เกมใหม่
เราจะเล่นอะไรครับเนี่ย เกมนี้คือเกมอะไร
เกมสาวน้อยตกน้ำ
สาวน้อยตกน้ำไหนใครเป็นสาวน้อย นะครับเกมนี้ง่ายมากถ้าพ่อขว้างเป็ดหล่นนะครับน้องเฟิร์นจะตกน้ำ
ถ้าเรามาทำเป็นโรดี
ถ้าเกิดพ่อทำไม่หล่นพ่อต้องตกน้ำได้ไหมเนี่ย
ได้ว่ะเพราะทำเป็นน้ำ
<laughs> อ้าวพร้อมยัง
ถ้าคนทำเป็นรถเองอะ
เฟิร์นก็ตกน้ำ
มีโอกาสได้แค่หกลูกนะคะ
ตกน้ำค่ะสาวน้อย <laughs> เรียบร้อยครับหนึ่งลูก
เด่นขึ้น
อ่าลูกที่สองลูกที่สองสาวน้อยขึ้นมาสาวน้อย <laughs> โอ้เอาครับใครจะขว้างหยอดเหรียญครับหยอดเหรียญ
ไม่มีเหรียญให้โยนค่ะ
อ่าวางเป็ดครับวางเป็ด
ตัวเล็กนิดเลย
โอ้โห
ขอเปลี่ยนใหม่ได้ไหมเอาให้ยากๆหน่อย
เอาปลาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้ว
นกตัวนี้มันมาออกคลิปอีกแล้วอะ มาทุกคลิปเลยนะครับนกตัวนี้
ปลาใจหัวนก
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นนกน้อยตกน้ำ
คราวนี้นะคะสาวน้อยตกน้ำแบบใช้ปลา
เป็นปลาเหรอครับ
นีโม่แบบมีน้ำข้างใน
โอ้โหนีโม่คือถ้าขว้างนีโม่แล้วเฟิร์น
ไม่เดี๋ยวนั้นมันก็ง่ายขึ้นนี่มันหนัก
ลองดูไหมพร้อมยัง
อืม
หนึ่งลูกผ่านไปนะครับ เรียบร้อยสาวน้อยตกน้
หนุกเนอะ
ำมัน
เดี๋ยวพ่อมานั่งบ้าง
โอเค
คราวนี้นะคะมันมีตัวประกันสามตัวค่ะ
ตัวประกันคือเป็ดสองตัวและนีโม่หนึ่งตัว
สองกับนีโม่หนึ่งใช่เพราะต้องทำให้หล่นทั้งสามตัว
เฟิร์นถึงจะตกน้ำเหรอ
ใช่
โอ้โหได้อ้าวมันจะตกก่อนหนึ่งแล้ว
น้ำ
<laughs> พร้อมยังพร้อมยัง
ว้าว
อ้าวนีโม่ไปแล้ว
เปลี่ยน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  เอาเป็ดคืน เล็ก
โอ้โหอย่างยากเลยครับอ่าพร้อมนะ ตรงนั้นมันลื่นแล้วค่ะตรงนั้นก็ได้วางตรงนั้นก็ได้ โอ้ยโยหนึ่งลูกผ่านไป
ๆมีโอกาสได้หกลูกนะ นี่ถือว่าตกไหมเนี่ย
ยังไม่ตกไง กี่ลูกแล้วเนี่ย
เหลือลูกเดียวแล้วปักเลย
โอ้โหแพ้ครับ
ทำไมเอาใหม่ให้ใหม่ให้ใหม่ อยากตกน้ำอ่ะ
<laughs> คนเล่นอยากตกสังงันครับเอามาเอามาเอามา สาวน้อยอยากตกน้ำ สี่ลูก ห้าลูก หกลูกโอเคเอาเป็ด หล่นสองตัวน้องเฟิร์นจะตกน้ำใช่ไหม ปล่อยขว้างได้กี่ลูกหกลูก หนึ่ง ปล่อยแล้ว <laughs> สาวน้อยต่อไปแล้วขว้างสาวน้อยนะครับ
เดี๋ยวนะไม่มีสิทธิ์ให้ขว้างสาวน้อยค่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวขว้างเลยนะเนี่ย